I have these lucid dreams where I can't move a
Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ น้องเสือเมืองยางค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเหล่าเงินเมืองยางค่ะ
ไม่เจอน้องเหล่าเงินนานสวยขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
มีพี่ เอฟ ซี เขาทักแบบนี้ จริงนะสวยขึ้นเยอะเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> ต้องเลี้ยงแล้วแหละ
เลี้ยงอะไรเดียลูกอมไหม
<laughs> อยากกินอยากกินหมูกระทะ
แพงไปอะ
<laughs> โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คือว่าก็อาจจะมีหลายคนนะคะที่อาจจะยังคิดว่าเมืองยางนะคะ เมืองยางบางคนบางคนนะคะ ก็คิดว่าเมืองยางอ่ะอยู่ในเชียงตุงนะคะ คือ
ใช่
เหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนอยู่ตรง สมมติว่าตรงสีก็จะอยู่นอกเวียงนะคะแล้วก็บ้าน
เวียง บ้านกวาง
บ้านกวางก็จะอยู่นอกเวียงเนาะ
ใช่
ก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเมืองยางก็อาจจะอยู่นอกเวียงเหมือนหมู่บ้านแถวแถวเชียงตุงประมาณนั้นเนาะ
เชียงเออนั่นแหละ ใช่แต่ว่า
วันนี้เราก็เลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ
อืม
วันนี้เราสองคนก็เลยจะมาแบบอธิบายให้แจ้งใจกันมากกว่านี้นะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับเมืองยางมากกว่าเดิมนะคะ มากกว่าเดิมนะคะ <laughs> แล้วแบบคือมียังไงบ้างอะเมืองยาง
ใช่
คือก็ก็อาจจะมีบางคนที่รู้แล้วนะคะ รู้แล้วก็ฟังอีกนะคะ เพื่อแบบจะจะได้ไม่ต้องหลงไม่ต้องลืมนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้นะคะ ไม่เคยได้ยินนะคะ ก็ฟังไว้เก็บเป็นความรู้รอบตัวได้นะคะ
ใช่ค่ะ
และอีกอย่างก็วันนี้น้องเหล่าเงินจะเป็นสาวเมืองยางนะคะ
ใช่
น้องสวนวันนี้แบบว่าคิดว่าน้องสีนวลเป็นสาวเชียงตุงนะคะ วันนี้จะปลอมเป็นสาวเชียงตุงหนึ่งวัน
ว่าอยู่หมู่เชียงตุงนะ
อืมคือว่าอันนี้จากเชียงตุงมานะเอ้ยสาวเมืองยางสวยจัง
เนี่ย
คือวันนี้เราจะมาแบบนี้นะคะ เอาประวัติของเมืองยางกับเชียงตุงมาเปรียบเทียบกันดูนะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะคะ ถึงว่าน้องสวนถึงว่าแบบเมืองยางมันไม่ได้อยู่ที่แบบในเชียงตุง มันเป็นมันอยู่ในรัฐฉานเหมือนกัน มันจะเป็นอะไรนะแช่นเป็นแหน่แช่นเป็นแหน่แจ้งตงขยายก็จะเป็นเอ่อ
เชีย เชียงตุง
อำเภอเมืองยางจังหวัดเชียงตุงจะเป็นแบบนี้นะคะ
เชียงตุงเออ
มันจะเป็นแบบมันก็คล้ายๆเหมือนอำเภอแม่สายจังหวัดจังหวัดเชียงรายแบบนี้นะคะ
เชียงรายเออใช่
แล้วก็ไอ้ที่เหมือนเออหอมพองตรงสีนะคะ กับพี่ทิพย์ตรงสีกับว่าใครอะพี่โอฟอง
พี่โอฟอง
บ้านกวางนะคะ อันนี้เขาจะอยู่ในเชียงตุงนะคะ ก็เหมือนแบบ
ใช่
เชียงตุงเป็นในเวียง ส่วนเขาก็อยู่นอกเวียงแบบนี้นะคะ แต่เมืองยางไม่ใช่แบบนี้นะคะ
ใช่
เมืองยางก็จะเป็นเวียงเมืองยางนะคะ
เมืองยาง
แล้วก็จะมีรอบๆเวียงนะก็จะมีหมู่บ้าน
หมู่บ้านอีกหลายๆหมู่บ้านเนาะ
ใช่ หมู่บ้านนอกเวียงนะคะ
ใช่
ก็จะมีอีกหลายๆอย่างมันก็เหมือนเหมือนเชียงตุงอะเชียงตุงกับเมืองยาง เชียงตุงก็มีหมู่บ้านรอบๆอยู่อยู่อะไรเมือง <laughs> อยู่รอบๆเมืองเนาะอืมแล้วก็เมืองยางก็จะมีหมู่บ้านอยู่รอบๆเมืองนะคะ
ตัง เออ ใช่
ที่ว่ากันแหละ วันนี้เราก็เลยจะอยากจะมาอธิบายแล้วก็ทำความรู้จักเมืองยางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะทำความรู้จักเมืองยางกับเชียงตุงนะคะ เอ๊ะทำไมน้องถึงต้องมาปลอมตัวเป็นสาวเชียงตุงด้วย ว่าเราจะเอาประวัติของเชียงตุงเมืองยางมาเปรียบเทียบกันนะคะ
ตุงกับเมืองยาง ใช่
วันนี้ก็เลยยกให้น้องหลังเป็นสาวเมืองยาง แต่ว่าน้องสีนวลจับปลอมตัวเป็นสาวเชียงตุงหนึ่งวันนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นอุ้ยสาวเชียงตุง ต้องปากเออต้องต้องปากเราต้องพูดภาษาขืนไหมอะ
<laughs> ก็ดีนะนะ
<laughs> สวัสดีค่ะใจอ่ะใจอ่ะ โอเค เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชียงตุงเมืองยางมีอะไรบ้างอะ เราจะเอาแบบคร่าวๆที่คนเขาเรียกเยอะๆนะคะ คนที่แบบว่าคนเขาชอบเรียกเหมือนเมืองยางนี่อะไรบ้าง
เมืองยังก็จะมีแบบ หกเวงสิบสามหนองสามจอมสี่อ่างแปดแปดป่าสิบสองยาง
อืมแบบนี้นะคะ มันจะมีเยอะๆแบบนี้แต่ว่าคนอื่นเขาจะชอบเรียกว่าส่วนใหญ่จะ เขาจะไม่เรียกครบแบบนี้นะคะ มันก็จะมีแบบยังไง สามจอม
ก็สามจอมสี่อ่างแปดป่าสิบสองยาง
อืมมันก็จะมีสามจอมใช่ไหมสี่อ่างแปดป่าสิบสองย่างนะคะ เขาก็จะเรียกกันแบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็
เชียงตุงนะเชียงตุง
เชียงตุงของน้องสีนวลนะคะ
นะ
เชียงตุงน้องสีนวลก็จะมีสามจอมนะคะเจ็ดเชียงนะคะสามจอมเจ็ดเจงเก่าน้องสิบสองประตูเว้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชียงตุงของน้องสีนวลค่ะ
อืม
โอเค คือตอนนี้เราก็มาอ่านหัวข้อมันคร่าวๆแล้วนะคะทุกคน
ใช่
ก็สามจอมของสามจอมเมืองยางของน้องเหล่าเงินมีจอมอะไรบ้างอะ
มีจอมสนุกแล้วก็มีจอม ต้องแปลไหม
เออเอาเป็นอ่านเป็นภาษาอะไรนะ ภาษาเมืองยางแล้วก็ภาษาไทย
สามเมือง หนึ่งก็จอมสนุกคือเขาเรียกกันว่า
จอมสนุกอืม
จอมสนุกอืม
ก็เหมือนกันนะคะ
ก็เหมือนกันนะคล้ายๆอยู่แล้วก็ที่สองก็เป็นจอมศิลี ก็เหมือนเรียกเหมือนกันเนาะ
เรียกเหมือนกันจอมศิริ
จอมศิลี อันที่สามก็จอมแจ้งจอมแจ้งนะคะใช่
ที่สาม เออ จอมแจ้งนะคะ คือว่าสามจอมเมืองยางก็จะมีดังนี้นะคะ
ใช่
แล้ว
แล้ว
มาที่สามจอมเชียงตุงดีกว่า
สามจอมเชียงตุง
สามจอมเมืองยางน้องเหล่าเงิน แบบพูดช้าๆให้ฟังให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งจอมสนุกนะคะสองจอมศิลี
สอง สาม
สามจอมแจ้ง
จอมแจ้งนี่นะคะ
นะคะ
น้องเหล่าเงินก็บอกสามจอมแห่งเมืองยางแล้วนะคะ แล้วก็น้องสีนวลมา
สีนวลนะ
สามจอมแห่งเชียงตุงน้องสีนวลนะคะ
ไปค่ะ
สามจอมแห่งแห่งเชียงตุงมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะน้องสีนวลก็เป็นคนเมืองยางนะคะ ถ้ามีข้อไหนที่อ่านแล้วมันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ เพราะน้องสนไม่ได้เป็นคนเชียงตุงจริงๆนะคะ วันนี้ก็มาปลอมตัวเฉยๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นมาสามจอมเชียงตุงนะคะ สามจอมเชียงตุงมีอะไรบ้าง บางคนอาจจะรู้ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ โอเค มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นจอมคำนะคะ จอมคำนะคะ จอมคำก็จอมคำ ที่สองนะคะ ก็จะก็จะเป็นจอมซักนะคะ จอมซัก จอมสักนั่นแหละค่ะ ที่สามนะคะ ก็จะเป็นจอมมวนนะคะ จอมมวน จอมมวน นี่ค่ะ สามจอมแห่งแห่งเชียงตุง
อืม
น้องเหล่าเงินก็ จำ เราก็จำ ต่างคนต่างแลกเปลี่ยน
ต่างจำ
ใช่ แลกเปลี่ยนความรู้กัน แต่ว่าฟังแล้วก็จำไว้นะคะเพื่อเป็นความรู้รอบตัว
<laughs> ใช่
มันก็ไม่เสียหายเนาะ แบบว่าเราเป็นคนเมืองยางไม่ไม่ใช่ว่าเอ้ยต้องรู้แค่ประวัติเมืองยางอย่างนี้ก็พอเรารู้ทุกเอ่อประวัติทุกเมืองรู้รู้เยอะแค่ไหนก็จะยิ่งดีกับตัวเราแค่นั้นเนาะโอเคงั้นเรามาฟังอีกทีนะคะสามจอมเชียงตุงมีอะไรบ้างนะคะที่หนึ่งก็จะเป็นจอมคำนะคะจอมคำจอมคำที่สองก็จะเป็นจอมศักนะคะแล้วที่สามก็จะเป็นจอมมวลนะคะสามจอมเมืองสามจอมเชียงตุงก็มีดังนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ลืมตัวว่าเป็นสาวเชียงตุง
<laughs>
สามจอมเมืองยางก็รู้ไปแล้วนะคะสามจอมเชียงตุงก็รู้ไปแล้วนะคะงั้น
อืม เชียงตุงก็รู้ไปแล้ว
ต่อไปมีอะไรอีกนะน้องหลังเงิน
มี สี่อ่าง
สามจอมแล้วก็จะเป็นสี่อ่างนะคะเมืองยางสามจอมก็พูดบอกไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาสี่อ่างนะคะสี่อ่างเมืองยางมีอะไรบ้างคะ
ใช่ หนึ่งก็มี อ่างกลางนะ
อ่างกลาง
อ่างกลาง สอง อะไรนะ
อ่างรอง
อ่างรองใช่อ่างรอง
อ่างรองนะคะ
สามก็อ่างขาก สี่อ่างขางนะคะ
นี่นะคะคือว่า มันอาจจะเรียกยากไปหน่อยนะคะ
ใช่
แบบนี้เราก็จะ พูดง่ายๆก็เราอะรู้ประวัติแล้วก็รู้จักชื่อแต่ว่าสถานที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ
ไม่เคยไป
ใช่คือมันสืบมาตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้วเนาะก็สถานที่อันไหนเป็นอันไหนอันไหนกันแน่เราก็ไม่รู้เพอเพอแต่ก่อนสมมติว่าเออหมู่บ้านเออที่นี่สถานที่อันนี้เขาเรียกอ่างขักนะคะ
ใช่
สมมุติว่านะคะแต่ผ่านมา สิบปียี่สิบกว่าปีเขาอาจจะเรียกว่า เปลี่ยนชื่อก็ได้นะคะเอออย่างนี้แหละว่าคนสมัยใช่ว่าคนแบบว่าสมัยใหม่อย่างเราก็อาจจะแบบไม่รู้มากๆนะคะเราก็มาฟังอีกทีนะคะว่าสี่อ่างของเมืองยางมีอะไรบ้างบอกอีกทีได้ไหม
ใช่มันก็มีความเปลี่ยนแปลงนะ ไม่เคยรู้ หนึ่งอ่างกลางสองอ่างรองสามอ่างขากสี่อ่างขางนะคะ
นี่อันนี้ก็เป็นสี่อ่างของเมืองยางนะคะ
สี่อ่าง ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ก็สามจอมเสร็จแล้วสี่อ่างก็เสร็จแล้วตอนนี้มา
สี่อ่าง สี่นน
สามจอมเจ็ดเชียงนะคะ
สามจอม เจ็ดเชียงเนาะ
สามจอมเจ็ดเชียงเชียงตุงนะคะก็จะมีอะไรบ้าง สามสามจอมเจ็ดเจง เก่าน้องสิบสองประตูเว้งนะคะเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วสามจอมนะคะตอนนี้มา
เจ็ดเจง
เจ็ด เจ็ดเจงนะคะเจ็ดเจงก็คือเจงก็คือเชียงนั่นเองค่ะเจ็ดเจงหรือเจ็ดเชียงนะคะเจ็ดเจงมีเจงอะไรบ้างนะคะ <laughs> มีใครรู้บ้างคะบอกหน่อยน้องสนลืมอ่ะ <laughs> เจ็ดเชียงนะคะมีอะไรบ้าง เชียงก็จะมีดังนี้นะคะหนึ่งเจงอิงก็คือเชียงอิงนะคะสอง เจงขุมก็จะเป็นเชียงขุมนะคะสาม เจงลานก็จะเป็นเชียงลานนะคะ สี่ก็จะเป็น เจงจันนะคะหรือเชียงจันนะคะห้า เจงงามนะคะก็คือเชียงงามนะคะ หกนะคะ เจงจามนะคะก็คือเชียงจามนะคะ เชียงเชียงจามนะคะแล้วก็เจ็ดมีเชียงอะไรบ้าง เจ็ดคือเชียงอะไรน้องหลังเงินรู้ไหม
ไม่รู้นะคะ
เมื่อที่หนึ่งนี่เป็นคือเชียงอิงนะคะเจ็ดจะเป็นเชียงยืนค่ะทุกท่าน สุดท้ายเจ็ดก็จะเป็นเชียงยืนนะคะ
เชียงยืน
โอเคแล้วงั้นเรามาพูดใหม่นะคะหนึ่งเชียงอิงสองเชียงคุมสาม เชียง ลานนะคะสี่เชียงจันนะคะห้าเชียงงามหกเชียงจาม เจ็ดเชียงยืนนะคะเจ็ดเชียงยืนโอ้ย
เยอะนะ
เมืองเชียงตุงของน้องสีนวลนี่เยอะนะเนี่ย
<laughs> ใช่เยอะกว่าเมืองยางนะ
เยอะก็ไม่ มันก็ไม่แปลกเพราะดูจากเมืองกันก็เมืองก็ใหญ่กว่าเมืองยาง่
ใช
มากอยู่นะคะ เจ็ดเชียงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปจะเป็นอะไรอีกนี่นะคะ อันนี้คือ
สามจอมสี่อ่าง
สามจอม สี่อ่าง
แปดป่า
ตอนนี้คือจะมาแปดป่านะคะเมื่อกี้สามจอมเจ็ดเชียงก็เสร็จแล้วบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สามจอมสี่อ่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือมาสามแปดป่าแปดป่าแห่งเมืองยางน้องหลังเงินมีอะไรบ้างคะ
แปดป่า มีหนึ่งป่าแหลงสองป่ากลางสามป่าโนนสี่ป่าใหม่ห้าป่าสถานหกป่าซานเจ็ดป่าลมแปดป่าโวนะคะ
นี่ แปดป่าทุกคนสังเกตไหม คือว่าหมู่บ้านน้องสีนวลชื่ออะไร หมู่บ้านน้องสีนวลจะบอกให้รู้นะคะว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะคะหมู่บ้านน้องสีนวลเป็นหนึ่งในแปดป่าของเมืองยางนะคะนั่นก็คือหมู่บ้านป่านนนะคะน้องสีนวลอยู่หมู่บ้านป่านนนะคะก็อยู่ หมู่บ้านหนึ่งในแปดป่าเมืองยางค่ะอืมขอบคุณน้องหลังเงินมากนะคะ
โอ้
<laughs> อันนี้แบบเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ไม่ต้องไหว้ก็ได้
<laughs> เพิ่งสังเกตนะเนี่ยโอเคค่ะสามจอม
สี่อ่างแปดป่า
สี่อ่างแปดป่า เมืองยางนะคะก็น้องหลังเงินก็ได้บอกพี่พี เอฟ ซี ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็
มาของน้องสีนวลนะ
สะสามจอมเจ็ดเชียงเก้าหนองโอ้โห
เจ็ดเชียง เก้าหนอง
ไม่เป็นไรนางมาแปดป่าเราไปเก้าหนองเลยเก้าหนองเลย
ก้าวหน้าไปเลยอะ
ใช่ จะก้าวหน้าหรือก้าวหลังก้าวหน้าหรือก้าวก้าวหลังไม่รู้นะคะเราไปฟังกันดีกว่านะคะว่าเก้าหนองของเชียงตุงของเชียงตุงจะมีอะไรบ้างนะคะโอเคไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะจะเป็นหนองตุงนะคะหนองตุงไม่แปลกค่ะเชียงตุงก็เป็นหนองตุงนะคะหนึ่งหนองตุงสองหนองตง สามหนองเข้สี่หนองเย่ห้าหนองแล่งหก หนองไข่เจ็ดหนองปองแปด หนองยาง หนองยางของเชียงตุงนะคะนี่ไม่ใช่ของเมืองยางนะคะ
หนองยางนะ
หนองยางเก้าหนองตาจ้างนะคะหนองตาจ้างอันนี้ก็จะเป็นเก้าหนองของเชียงตุงนะคะก็จะมีหนองยางด้วยนะคะหนองยางเชียงตุงนะคะทุกท่านอันนี้ไม่ใช่แบบหนองยางเมืองยางนะคะเชียงตุงก็มีหนองตุงหนองยางด้วยนะคะแต่เมืองยางไม่มีหนองนะคะ
หนองยางเมืองยาง ไม่มีหนองยางเลย
<laughs> มีแต่ป่านะคะมีแต่ป่า
ใช
<laughs> มีแป่ดป่าค่ะแปดป่าแล้วมาเก้าหนองนะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นสามจอมเจ็ดเชียงเก้าหนองเชียงตุงนะคะนี่ก็
ใช่
ได้บอกเท่าที่น้องสนรู้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปอะไรอะของของเมืองยางเหลืออะไรอีก
ก็ สิบสองยางนะคะ
สิบสองยางสามจอมสี่อ่างแปดป่าสิบสองยาง
สี่อ่างแปดป่าสิบสองยาง
โอ้โห เราไปเก้าเก้าหนอง เขานี่ไปสิบสองยางเลยเหรอโอ้โห
สิบสองเลยจ้า
ข้ามไปตั้งเก้าสิบสิบเอ็ดข้ามไปเยอะแล้ว โอเค งั้นเราทุกท่านก็อาจจะทราบอยากทราบกันแล้วนะคะว่าสิบสองยางของเมืองยางมีอะไรบ้างนะคะน้องหลังเงินช่วยบอกหน่อยค่ะ
สองยาง ก็หนึ่งจะเป็นยางโจงสองยางไข่สามหวานยางสี่ยางเป้าห้ายางตองหกยางเปงหอมเจ็ดยางผางแปดยางกลุ่มเก้าเก้ายางเปงยางเปงหมอกสิบยางเลสิบเอ็ดยางเกตสิบสองยางเหลานะคะ
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเราไปเก้าหนองนางไปสิบสองยางค่ะ
สิบสองยาง
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองนางนะคะสิบสองยางนะคะทุกท่าน โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอเมืองยาง
เสร็จแล้วก็จะมีสามจอมสี่อ่างแปดป่าสิบสองยางมันก็จะมีเยอะอยู่นะแต่ว่า
ใช่ อันนี้คือเป็นคำที่คนเขาเออแบบพูดพูดกันเยอะๆแบบนี้นะคะ
พูด บ่อยๆเนาะ
ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะคะ แล้วก็น้องสิริวัลสาวเชียงตุงรับหน้าที่หน้าที่เรายังไม่ไม่ไม่เสร็จสิ้นนะคะ น้องเหล่าเงินไปสิบสองยาง เราต้องไปอะไรอะสามจอมเจ็ดเชียงเก้าหนองสิบสองประตูเวง
จริงๆสิบสองเหมือนกันเลย
จริงหรือเปล่าสิบสองประตูเวงหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะทุกท่าน <laughs> มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าสิบสองประตูเวียงของเชียงตุงมีประตูอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งประตูนะคะก็จะเป็นประตูที่ทุกคนอาจจะก็สวยที่สุดนะคะ <laughs> ก็ไปเชียงตุงก็จะเห็นประตูนี้ก่อนนะคะ
ใช่
ไม่ใช่ก่อนนะคะ ก็จะเป็นประตูนี้ที่แบบมันน่าจดจำที่สุดนะคะหนึ่งนะคะ ประตูป่าแดงนะคะสองประตูเชียงลานนะคะสามประตูหงำผ้านะคะสี่จะเป็นประตูผายันนะคะห้าจะเป็นประตูจันเมิงนะคะหกจะเป็นประตูยังคำนะคะเจ็ดประตูหนองเล็กแปดประตูหนองผานะคะเก้าประตูอะไรเก้านะคะเก้าจะเป็นประตูยางปึ่งนะคะ แล้วก็สิบประตูไก่ไฮนะคะเนี่ยสิบแล้วสิบเอ็ดนะคะจะเป็นประตูยางกงนะคะ แล้วก็สิบสองจะเป็นประตูมังกะล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิบสองประตูแห่งเชียงตุงนะคะ คือประตูที่น่าจดจำที่สุด แล้วมีคนรู้จักที่สุดก็จะเป็นประตูป่าแดงเนาะ เพราะว่าเดือนอะไรนะ
ใช่
เดือนสามอะเดือนสามหรือเดือนสองอะวันที่สิบหกแล้ว วันกาดเก่าอะเดือนสามเปล่า
น่าจะเดือนสอง เดือนสามไหม
ไม่รู้ว่าเดือนจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ มันจะเป็น วันตลาดเก่าอ่ะวันตลาดเก่าของพี่น้องเชียงตุงอ่ะเขาก็จะขายจะจะทำจะจัดงานที่ประตู
หน้าประตู
ป่าแดงนะคะอันนี้ก็เคยตั้งแต่เกิดมาก็เคยไปเข้าไปไปร่วมงานแค่หนึ่งปีนะคะคือแบบคนเยอะมากทุกคนไม่ไม่สามารถซื้อของอะไรได้รู้แต่ว่าอะไรนะน้องหลังก็ไม่เคยไปหรอ
ไม่เคยเลย ไม่เคยไปสักปีเลย
แล้ววันนี้น้องสวยไม่รู้ว่าไปกับใครนะคะก็
ไม่รู้ไปกับใคร <laughs>
ไปกับน้องจามหอมนะคะเหมือนมีน้องจามหอมด้วย
ใช่
อะไรนะก็จะเป็นประตูป่าแดงนะคะเขาก็จะจัดงานประจำปีนะคะทุกปีก็เป็นวันกัดเก่านะคะ ถ้าจำไม่ได้ไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะคะวันที่สามสิบหกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็ตั้งแต่เกิด
วันที่สามสี่หก <laughs> เดือนสามวันที่สิบหก
วัน เดือนสามวันที่สิบหก สับสนแล้วสาวเชียงตุงสับสนนะคะเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นเดือนสามวันที่สิบหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอโทษด้วยค่ะคือว่าเราก็ไม่ได้จำจริงๆจังๆเนาะเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตน้องส่วนแค่ได้ได้ไปร่วมงานแค่หนึ่งปีนะคะน้องหลังเงินยังไม่เคยไปเลยนะคะขนาดเราเป็นคนเมืองยางที่อยู่ใกล้เชียงตุงขนาดนี้นะคะก็
ไม่เคย ใช่
จะมีน้อยคนที่
ไป
ใช่ค่ะ
เข้า
บางคนก็อาจจะแบบตั้งใจไปร่วมงานเลยนะคะตั้งใจไปร่วมงานตลาดเก่าเลยนะคะแต่น้องสองก็เคยไปแค่ครั้งเดียวไว้บ้านเมืองปกติเราค่อยไปเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้า
ค่ะ
ไปนี่คือมันไม่สามารถหายใจได้ไม่สามารถซื้อของอะไรได้เลยนะ
คนเยอะนะ
คนมันเยอะมากทุกคนโอ้โหจะเยอะอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะแบบ มันเบียดเบียดเบียดกันเอาตัวให้รอดเอาตัวกับใจยังไม่อยากจะรอดนะทุกคนถ้าอยากจะซื้อของนี่ โอ้ยไม่ละอันนี้แบบเหมือนงานที่แบบไปไปดูคนนะคะคนเยอะมากคนยังไงก็มีทั้งคนไทยใหญ่คนพม่าใช่
<laughs> เป็นคนแต่งตัวยังไงนะ
แบบนี้นะคะก็จะจะแต่งตัวสวยๆไปเข้างานกันนะคะก็ ก็ไม่ค่อยแบบว่าอะไรเท่าไหร่นะคะแต่มันคึกคักดีนะคะโอ้คนเยอะมาก นี่สามจอมอ๋อ
สามจอม สี่อ่าง แปดป่า สิบสองย่างนะคะ
สามจอมเจ็ดเชียงเก้าหนองสิบสองประตูเวียงนะคะนี่ก็เชียงตุงค่ะอันนี้น้องสนก็ได้รับ ได้ไม่ใช่ไม่ได้รับหน้าที่เขาแบบว่าปลอมนะคะปลอมเป็นสาว
ปลอม
เชียงตุงหนึ่งวันนะคะนี่คงไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าจะมาอ่านประวัติก็จะมีก็เราอ่านไปอาจจะมีคำไหนที่มันผิดพลาดบ้างก็ต้อง
เชียงตุง ขอ
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ไอ้ที่เมืองยางอะเนาะคือตอนนี้เราก็รู้ประวัติมันแบบนี้แต่ว่าสถานที่มันเนี่ยเรา
เราไม่เคยไป
เราไม่รู้จักทุกที่นะคะก็จะมีแค่บางที่เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนี่คือมันเป็นประวัติตั้งแต่สืบมา
ใช่
หลายสิบปีมากแล้วนะคะคือเราก็เป็นคนสมัยใหม่เนาะก็เขาบอกว่าเออประวัติเมืองยางจะมีดังนี้เราก็รู้จักอย่างรู้อย่างนี้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจแล้วบางบางทีแต่ก่อนอะเอออย่างเช่นแบบหมู่บ้านนี้เขาจะเรียกว่าอะไรอ่างอ่างขากนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะเรียกแบบชื่อต่างอื่นแบบนี้ก็ได้นะคะเออเราก็
ทางขาด อืม
ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่า แต่ตอนนี้เราก็ มาบอกมาเล่านะคะเท่าที่เราเล่านะคะแล้วก็จุดประสงค์ก็อยากจะบอกว่าเออบางคนก็อาจจะคิดว่าเมืองยางก็อยู่ในเชียงตุงเหมือนแบบหมู่บ้านตรงซีหมู่บ้านบ้านกวางนะคะแต่มันไม่ใช่นะคะมันจะเป็น อำเภอเมืองยางจังหวัดเชียงตุงนะคะนี่ค่ะมันก็ใช้เวลาไป
เมืองยาง เชียงตุง
สามสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ใช่
ไปก็อืมก็นานก็ ถ้าถ้าจริงก็อยู่ใกล้ๆก็ก็ยิ่งดีเนาะจะได้ไปไปมามาทุกวันอะแต่มันไกลกันนะคะ
ใช่
ก็เลยแบบไม่ได้ไปบ่อยนะคะ
ไปหาสาวเชียงตุงบ่อยๆ
โอเคค่ะ งั้นก่อนเราจะไปเราจะมาเขาเรียกอะไรอะท่องอีกทีเนาะทั้งหมดให้ทุกท่านได้
ท่องอีกที
ท่องให้หมดอีกทีนะคะ ให้ทุกท่านได้จำกันนะคะ เดี๋ยวจะว่าอุ้ยเราพูดอาจจะแบบว่างงๆไปหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องงงแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ฟังเมืองยางก่อนหรือเชียงตุงก่อนดี
อ่ะแล้วแต่
เมืองยางก่อนสาวสวย
<laughs> เมืองยางก็จะมีสามจอม สี่อ่าง แปดป่า สิบสองยางนะคะ สามจอมก็จะมีหนึ่งจอมสนุก สองจอมสิลี สามจอมแจ้งนะคะ สี่อ่าง หนึ่งอ่างกลาง สองอ่างรอง สามอ่างขาก สี่อ่างขางนะคะ แล้วก็จะมีแปดป่า ป่าแหลง สองป่ากลาง สามป่าโน้น สี่ป่าใหม่ ห้าป่าสถาน หกป่าซาน เจ็ดป่าลม แปดป่าโวนะคะ สิบสองยาง หนึ่งยางจง สองยางไข่ สามวันยาง สี่ยางเป้า ห้ายางตอง หกยางเปงหมอก หกหัวเจ็ดยางผาง แปดยางกลุ่ม เก้ายางเปงหอม สิบยางเล สิบเอ็ดยางแกวน สิบสองยางเลานะคะ
เมืองยาง เมืองยางนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ทุกคน นั่นก็คือประวัติเมืองยางนะคะ ตอนนี้มาเชียงตุงกันดีกว่าค่ะ จะมาทบทวนอีกทีนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ สามจอม เจ็ดเชียง เก้าหนอง สิบสองประตูเวียงนะคะ สามจอม หนึ่งจอมคำ สองจอมซัก สามจอมมวนนะคะ สามจอม เจ็ดเชียงนะคะ จะมีเชียงอะไรบ้าง ก็จะมีเชียงอิงนะคะ เชียงอิง เชียงคุม เชียงลาน เชียงงาม เชียงจัน แล้วก็เชียงจามนะคะ แล้วก็เชียงยืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดเชียงค่ะ สามจอม เจ็ดเชียง เก้าหนองนะคะ จะมีหนองอะไรบ้าง หนองตุง หนอง หนองตุง หนองตง หนองเข้ หนองเย่ หนองแล่ง หนองไข่ หนอง หนองป้อง หนองย่าง หนองตาจ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าหนองนะคะ แล้วก็มาสิบสองประตูเวียงกันค่ะ สิบสองประตูเวียง หนึ่งประตู ประตูป่าแดงนะคะ สองประตูเชียงลาน สามประตูงามผ้า สี่ประตูผายันนะคะ ห้าประตูจันเมืองนะคะ หกประตูยังคำ เจ็ดประตูหนองเล็ก เก้าประตูหนองผา เก้าออกแปด แปดประตูหนองผาประตูยังปึงนะคะ
เก้านะคะ
แล้วก็สิบนะคะ ประตูไก่ไฮนะคะ แล้วก็สิบเอ็ดประตูยางกงนะคะ แล้วก็สิบสองนะคะ ประตูมังกะล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเชียงตุงนะคะ เราก็รู้เท่าที่บอกเท่าที่รู้นะคะ เมืองยางก็รู้ไปเรียบร้อยแล้ว
เชียงตุง
เชียงตุงก็รู้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอามาบอกให้ว่าเออเมืองยางมันจะเป็นแบบนี้นะคะนะคะ เพื่อบางคนก็คิดว่ามันอยู่ในเชียงตุงอะค่ะ ก็เลยแบบอยากจะมาทำคลิปอธิบายนะคะ เพื่อให้แจ้งใจกันนะคะ แล้วก็เพื่อให้รู้จักเมืองยางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ ปลอมเป็นสาวเมืองยางก็เสร็จได้เวลาแบบเป็นสาวเมืองปลอมเป็นสาวเชียงตุงนะคะ ตอนนี้คือได้เวลาเป็นสาวเมืองยางนะคะ ตอนนี้คือน้องสวนเป็นสาวเมืองยางนะคะ <laughs> กับน้องหลังคือสาวเมืองยางเหมือนกันนะคะนี่วันนี้เราก็มาบอกให้ทุกคนได้แจ้งใจกันนะคะ
สองอย่าง ใช่ค่ะ
งั้นคลิปนี้ น้องสีนวลกับน้องเหลาเงินนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe subscribe กด subscribe ให้น้องสีนวลกับน้องเหลาเงิน และเป็นกำลังใจให้น้องสีนวลแล้วก็น้องเหลาเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ